บ้านใครมีนมโรงเรียนเยอะกลัวทานไม่ทัน วันนี้จะพาเพื่อนๆมาแปรรูปเป็นนมข้นหวาน ไว้ใส่ชากาแฟหรือว่าจะจิ้มขนมปังปาท่องโก๋ก็ได้นะคะ บอกเลยสูตรนี้ทำง่ายแล้วก็ส่วนผสมน้อยมากๆ เดี๋ยวเรามาลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะ โดยส่วนผสมหลักของเราก็จะมีแค่นมกับน้ำตาลทราย ในส่วนของนมตรงนี้ถ้าเพื่อนๆไม่มีนมโรงเรียนสามารถใช้เป็นนม uht หรือว่านมพาสเจอไรส์ยี่ห้ออื่นก็ได้ค่ะ ก็จะใช้ทั้งหมด หนึ่ง ลิตรนะคะ หรือนมโรงเรียนทั้งหมด ห้า กล่องค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย สามร้อย กรัม แล้วก็เนยนะคะอีก สามสิบ กรัมค่ะ ตรงนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ก่อนอื่นเราก็มาเอานมลงกระทะกันก่อนเลยค่ะ วันนี้นมโรงเรียนเราใช้ทั้งหมด ห้า กล่องนะคะ ใครที่ทำน้อยกว่านี้ก็สามารถลดทอนสัดส่วนลงได้ค่ะ ต่อมาก็ตามด้วยน้ำตาลทราย สามร้อย กรัม สัดส่วนก็คือนมหนึ่งกล่องเราจะใช้น้ำตาลทรายทั้งหมด หกสิบ กรัมนะคะ ซึ่งปริมาณน้ำตาลตรงนี้เพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มปรับลดได้ค่ะ เราก็จะใช้ไฟกลางเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างนี้เราก็หมั่นคนเป็นระยะระยะค่ะ เมื่อนมลดเหลือประมาณครึ่งนึงก็ให้เพื่อนๆเบาเป็นไฟอ่อนนะคะ จากนี้ก็คนตลอดเวลาเลยค่ะ เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนนมยุบเหลือประมาณหนึ่งในสามนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าความหนืดได้ตามที่ต้องการไหมนะคะ ก็หยดตัวนมลงไปบนจานแบบนี้ค่ะ ก็รอให้เขาเย็นสักเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอียงจานดูลักษณะการไหลนะคะ นี่ค่ะเขาก็จะมีความหนืดขึ้นนะคะ หรือว่าใครจะใช้มือในการเทสก็ได้นะคะ ใช้มือแตะลงไปค่ะ ถ้ามีความหนืดประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจากนี้เราก็จะใส่เนยลงไปค่ะ ถ้าใครไม่มีจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตัวเนยเขาก็จะช่วยเพิ่มความหอม แล้วก็ช่วยเพิ่มความหนืดให้ตัวนมข้นหวานของเรายิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดแก๊สแล้วก็คนต่อให้เนยละลายดีแค่นี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ก็ยกลงจากเตานะคะ รอให้เขาเย็นตัวลงสักเล็กน้อย แล้วก็นำไปถ่ายใส่ภาชนะได้เลยค่ะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะวางพักไว้ให้เย็นสนิทเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูความข้นหนืดกันนะคะ ส่วนที่เหลือเราก็จะเก็บใส่ขวดโหลแช่ตู้เย็นไว้ทานในรอบถัดไปนะคะ ตัวขวดโหลนี้แนะนำให้เพื่อนๆนำไปลวกน้ำร้อนเพื่อฆ่าเชื้อโรคก่อนนะคะ ตัวนมข้นหวานของเราจะได้ไม่เสียเร็วนั่นเองค่ะ ค่ะ เราก็พักนมมาจนเย็นสนิทดีแล้วนะคะ ความข้นหนืดของนมข้นหวานที่เราทำเองก็จะมีความข้นประมาณนี้ค่ะ ซึ่งก็ข้นกำลังดีเลยนะคะ กลิ่นที่ได้ก็มีความหอมแล้วก็น่าทานมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่มีนมสดเหลือๆหรือว่านมใกล้หมดอายุ หรือว่ามีนมโรงเรียนเยอะเหมือนกันก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ บอกเลยว่าสูตรนี้ดีต่อสุขภาพกว่านมข้นหวานที่เราซื้อตามท้องตลาดแน่นอนค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ